บางบ้านอาจจะมีเสียงปลุกดังติ๊ดติ๊ดแต่บางบ้านนี่สิลืมตาตื่นพร้อมกับเสียงเคาะกระทะตะหลิวยามเช้าที่ดังโป๊งเป๊งฉ่าแทนและมักจะมาพร้อมกลิ่นหอมที่ชวนให้ท้องร้องด้วยนะแล้วทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมเสียงและกลิ่นเหล่านี้ถึงปลุกใจเราได้มากกว่านาฬิกาจริงๆนักวิจัยด้านสื่อและประสาทสัมผัสอย่างโจเซฟพาราดิโซเขาก็ได้อธิบายเอาไว้ว่าเสียงบางอย่างในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะเสียงที่คุ้นเคยและเต็มไปด้วยความหมายมักจะถูกบันทึกไว้ในความทรงจำแล้วก็อารมณ์ของเราอย่างพวกเสียงกระทะตะหลิวที่กระทบกันก็เป็นเหมือนเสียงของการดูแลที่คอยบอกเราว่ายังมีใครบางคนอยู่ตรงนั้นคอยสร้างความพร้อมและความอุ่นใจให้กับเช้าวันใหม่ของเราในอีกด้านหนึ่งของงานวิจัยก็พบว่ากลิ่นเชื่อมโยงโดยตรงกับสมองส่วนฮิปโปแคมปัสและก็อะมิกดาลาซึ่งเกี่ยวข้องกับความทรงจำและอารมณ์ทำให้กลิ่นอาหารสามารถปลุกอารมณ์ได้ชัดเจนแล้วก็อบอุ่นยิ่งกว่าภาพหรือเสียงซะอีกส่วนเรานะแค่ได้ยินเสียงกระทะตะหลิวกระทบกันหรือได้กลิ่นหอมจากครัวที่แม่ทำก็รู้สึกอุ่นใจแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวนอกจากจะปลุกร่างกายให้ตื่นตัวยังปลุกใจแล้วก็รู้สึกอบอุ่นไปพร้อมกันแล้วทุกคนล่ะคะตอนอยู่บ้านเจอเสียงปลุกแบบไหนกันบ้างจะเป็นเสียงจากนาฬิกาเสียงกระทะตะหลิวหรือเสียงแม่บ่นมาแชร์ความคิดเห็นและคอมเมนต์กันหน่อยนะ